บุญเติม พรีเซนต์
วัยรุ่นเข้ามานอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้นะอยู่ในห้อง ไม่แก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ทำไมมันหมาคู่หมาคู่คิดว่าเซ็ง นาฬิกา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆแล้วก็แฟนรายการ Healthy Care by Sunita โอ้ยผมพันติดหน้ากันหมดเลยนะคะวันนี้ค่ะก็กลับมารายงานคุณผู้ชม เช่นเคยค่ะเราก็มีสูตรเคล็ดไม่ลับในการดูแลสุขภาพผิวพรรณแล้วก็ผิวกายต่างๆมาฝากคุณสาวๆแล้วก็คุณหนุ่มๆกันเช่นเคยค่ะแต่วันนี้เอาใจสาวๆเฉพาะกลุ่มเอ๊ะยังไงเฉพาะกลุ่มเอ๊ะอย่างนี้ค่ะเดี๋ยวสุจะเล่าให้ฟังเนื่องจากว่าสัปดาห์ก่อนที่เราทำเทปที่ผ่านมานะคะหลังจากนั้นก็จะมีแฟนรายการของเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆเข้าไปเมนแล้วก็ไปติชมใน NCTV Club ค่ะเขาบอกว่ามีปัญหาเรื่องผิวพรรณบนใบหน้า มีปัญหาในเรื่องของรูขุมขนกว้างค่ะก็เลยอยากจะให้สูตรเนี่ยนำสูตรในเรื่องของการแก้ปัญหารูขุมขนกว้างมาฝากกันก็เลยเอาใจเต็มที่ค่ะวันนี้ก็เลยมีสูตรเพื่อ ลดปัญหารูขุมขนกว้างมาฝากคุณสาวๆแล้วก็หนุ่มๆที่มีปัญหานี้อยู่นะคะ เอ๊ะทำถามว่าทำยากไหมไม่ยากเลยค่ะส่วนผสมที่เราจะทำก็มีอยู่แค่สามตัวด้วยกันนะคะก็จะมีแตงกวาค่ะแตงกวานี้ใช้ปริมาณขนาดไหนใช้หนึ่งผลเท่านั้นนะคะอย่างที่สองอย่างที่สองก็คือนมสดนมสดนี้จำเป็นเราต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งไหมตอบได้เลยค่ะว่าไม่จำเป็นยี่ห้อใดก็ได้ค่ะแล้วก็สุดท้ายอันนี้หายากมากเลยค่ะน้ำแข็งค่ะน้ำแข็งนี้ก็ใช้น้ำแข็งหลอดเล็กก็ได้นะคะเพราะว่า สามส่วนผสมสามอย่างนี้นะคะเราต้องทำการปั่นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องทำการหั่นให้มันเป็นไม่ว่าจะเป็นแตงกวาเนี่ยก็ต้องหั่นให้มันเป็นชิ้นบางๆค่ะเพื่อเข้าสู่กระบวนการปั่นเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นอุปสรรคต่อการปั่นมากนักนะคะเอาละทราบถึงส่วนผสมที่เราทำการมาร์กหน้าสำหรับลดปัญหารูขุมขนกว้างกันไปแล้วนะคะช่วงนี้ก็ทิ้งช่วงให้คุณสาวๆแล้วก็หนุ่มๆเนี่ยไปสรรหาครีมไม่ใช่สิคะไปสรรหา ส่วนผสมที่เราจะทำการมาร์กหน้ากันในวันนี้ค่ะช่วงนี้ก็เลยขออนุญาตพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาทำการมาร์กหน้าและวิธีการทำครีมมาร์กหน้าสำหรับกระชับรูขุมขนสักครู่เดียวค่ะ
วัยรุ่นเข้ามานอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ไม่ รู้ไหมชี้นะอยู่ในห้อง ไม่แก้กันนานๆเด้อ ทำไมมันมาคุมาคุ คิดว่าเซ็ง
ทตติ้ง ดิสทริบิวส์ ศูนย์รวมจำหน่ายอุปกรณ์งานรักษาความปลอดภัยสำนักงาน ทุกระบบ ทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ระบบกันขโมย เครื่องสแกนบัตรเข้าออก และยังมีจานดาวเทียมทุกชนิด มีตู้สาขาโทรศัพท์ขายด้วย ครบครันด้วยทีมช่างมากฝีมือ บริการรวดเร็ว แข็งแรง ปลอดภัย ราคาประหยัด พิเศษฉลองโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่กับสิทธิประโยชน์มากมาย ทั้งลด แลก แจก แถม ติดต่อสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดทตติ้ง ดิสทริบิวส์ เลขที่ สองสี่หนึ่ง ถนนนนคร ตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง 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 ถึง สอง
พลังลึกลับ เนรมิตฟังก์ชันอัจฉริยะแพรวๆ ค้นพบอัจฉริยภาพของสมาร์ทโฟนวันนี้ แอล จี Optimus G ครั้งแรกในมือคุณ
ร้อน ทำไมโลกมันร้อนเงี้ย
ลองมองหาเครื่องปรับอากาศดีๆสักเครื่องดีไหม
ที่ร้าน พี เอ็ม ที Air Center จำหน่ายเครื่องปรับอากาศและเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายทุกยี่ห้อ รายใหญ่ที่สุดในจังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบางนราวิทยา ถนนพิชิตบำรุง และยังเปิดให้บริการร้านใหม่สาขาสอง รับซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกระบบ ตั้งอยู่บนถนนโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส การันตีด้วยทีมช่างมากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ชีวิต รวดเร็ว ทันใจ บริการหลังการขายต้อง พี เอ็ม ที Air Center สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปด หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ผู้จัดการร้านคุณภูมิพัฒน์ทวนทอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ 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 แปด ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์
วัยรุ่นเข้ามานอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนานหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง เอ๊ะเอ๊ะไม่แก๊กกันนานหน่อยเหรอ ทำไมมันหมาคุหมาคุคิดว่าเซ็ง
เอาล่ะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่ช่วงที่สองของรายการค่ะช่วงนี้ก็เช่นเคยสำหรับการสาธิตการทำสูตรมาร์กหน้าวันนี้เราหยิบยกสูตรมาร์กหน้าในเรื่องของการกระชับรูขุมขนทวนสูตรผสมกันอีกครั้งนะคะส่วนผสมที่เราจะใช้ในวันนี้มีอยู่สามอย่างค่ะอย่างแรกนี้ก็คือนมสดค่ะ นมสดถามว่านมสดจำเป็นไหมต้องเป็นยี่ห้อใดยี่ห้อหนึ่งไม่เลยค่ะยี่ห้อใดก็ได้นะคะขอให้เป็นนมสดเท่านั้นค่ะ แล้วก็ แตงกวานะคะ แตงกวานี้ใช้ปริมาณขนาดไหนใช้หนึ่งผลค่ะก็เมื่อซื้อแล้วก็ล้างให้สะอาดแล้วก็นำมาปอกปอกเปลือกนะคะแล้วก็ เวลาเราหั่นเนี่ย ให้เราหั่นเป็นชิ้นบางๆชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อเมื่อเราทำการปั่นเนี่ยจะได้ปั่นง่ายอืมสุดท้ายค่ะส่วนผสมสุดท้าย <laughs> นี่เลยน้ำแข็งนะคะน้ำแข็งหลอดเล็กค่ะเพื่อว่าเราทำการปั่นเนี่ยมันจะได้ไม่เป็นอุปสรรคในการปั่นมากมายนัก ทวนส่วนผสมสามอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงนี้ก็มาถึงขั้นตอนของการทำสูตรมาร์กหน้าในการกระชับรูขุมขนสักทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจะสาธิตกันเลยค่ะคุณผู้ชม ก็ ขั้นตอนการทำนะคะก็ให้เรานำแตงกวาก่อนค่ะ แตงกวานี้นะคะอย่างที่บอกว่าเราใช้หนึ่งผล เอาแตงกวาที่เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆใส่เข้าไปในเครื่องปั่นของเราค่ะ หลังจากนั้นให้นำสูตรผสมไม่ใช่ค่ะให้นำนี่ นมสดนะคะ เทเข้าไป สองช้อน สาม สี่ ห้า แต่ถ้า สาวๆคนไหนที่หน้ามันแนะนำว่าสองช้อนก็พอแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ น้ำแข็งน้ำแข็งนี้ก็เทไปให้หมดเลยนะคะปริมาณครึ่งถ้วยค่ะ เอาละค่ะเมื่อเราทำการเทส่วนผสมทั้งสามตัวของเราทั้งสามอย่างของเราลงไปในเครื่องปั่นของเราเรียบร้อยแล้วหลังจากนี้ไปก็เข้าสู่กระบวนการปั่นเลยละค่ะ เริ่มเลยแล้วกันนะคะคุณผู้ชม โอเค ดูก่อนนะคะว่าละเอียดหรือยังยังไม่ละเอียดก็อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันค่ะ โอเค น่าจะละเอียดแล้วนะคะสำหรับสูตรผสมของเราทั้งสามตัว อ่า โอเค เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็หลังจากนั้นก็ทำการเทส่วนผสม ลงในภาชนะถ้วยเปล่าเนี่ยแหละค่ะ ถอดปลั๊กก่อนดีกว่านะคะ เพื่อความปลอดภัย ค่ะ จากนั้นก็เท ส่วนผสม มันแน่นเมื่อกี้เราปิดแน่นอะนะคะ โอเค ค่อยๆเท โอเคค่ะคุณผู้ชม และนี่นะคะเราก็ได้เป็นครีมมาร์กหน้าที่เราลงมือทำการ ปั่นในเครื่องปั่นของเราเมื่อสักครู่นี้ค่ะ จากส่วนผสมสามอย่างค่ะ อย่างแรกก็คือแตงกวา อย่างที่สองก็คือนมสดนะคะ และอย่างสุดท้ายก็คือน้ำแข็ง น้ำแข็งหลอดเล็กนะคะ ค่ะ เมื่อได้เป็นครีมมาร์กหน้าอย่างนี้แล้วก็ทำการ มาร์กหน้าเลยค่ะ ก็เอาเลยแล้วกันเนาะ ขออนุญาตเก็บผมนิดนึงค่ะ ช่วงโงเ่เฮงอีกแล้วค่ะคุณผู้ชม ก่อนที่เราทำการมาร์กหน้านะคะ สาวๆท่านใดที่ทำการเมคอัพหน้าก็ควรที่จะทำการ cleansing โดยการเช็ดกับโทนเนอร์ แล้วก็ทำความสะอาดด้วยการใช้ โฟมล้างหน้า แล้วก็ซับด้วยผ้าสะอาดๆ โอเค เราเริ่มเลยแล้วกันนะคะ ส่วนมาร์กของเราค่อนข้างที่จะเร็วนิดนึงค่ะคุณผู้ชม เนื่องจากว่าแตงกวาเนี่ยมันก็จะเป็น เขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นผักที่มีน้ำอยู่แล้ว อุ้มน้ำอยู่แล้ว แล้วก็เราผสมกับนมสด ซึ่งก็เป็นส่วนผสมของน้ำ ที่สำคัญน้ำแข็งอีก ก็เลยทำให้ส่วนผสมเรานี่ค่อนข้างที่จะเหลวนิดนึง อาจจะทำให้การสาธิตในการมาร์กหน้าวันนี้ค่อนข้างที่จะ มีอุปสรรคนิดนึง อาจจะทำการ อาจจะอาจจะทำให้มีการย้อยลงมาได้นะคะ เพราะนั้นก็ทำเบาๆ โอ้ยสบายหน้ามากเลยค่ะคุณผู้ชม เช่นเคยค่ะ การป้ายนะคะ ก็ให้เริ่มจาก ให้เริ่มจากหน้าผากลงมาก่อนนะคะ ความรู้สึกเวลาป้ายครีมมาร์กหน้าแล้วเหรอคะ ถ้าถามสุตอนนี้ก็สัมผัสอย่างแรกเลยชัดเจนมาก ก็คือ ความเย็นจากน้ำแข็งค่ะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมๆของแตงกวา สบายหน้ามากเลยค่ะคุณผู้ชม
The evening. Whoa, sha la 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 la, sha la la la.
ก็ป้ายทั่วหน้านะคะ เว้นรอบดวงตาแล้วก็ริมฝีปาก โอเค สาธิตการป้ายครีมมาร์กหน้าในการ กระชับรูขุมขนให้คุณผู้ชมดูเท่านี้ละกันนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ามีอุปสรรคในเรื่องของครีมมาร์กหน้าที่ค่อนข้างที่จะเหลวทำให้การสาธิตการมาร์กวันนี้ ค่อนข้าง มีปัญหาค่ะ เพราะว่ามัน มันจะหยดแล้วก็ย้อยลงมาค่ะ ก็นะคะ หลังจากที่เราป้ายครีมมาร์กหน้าของเราส่วนผสมมาร์กหน้าของเราเรียบร้อยแล้วก็ให้ทิ้งประมาณ สามสิบ นาทีครึ่งชั่วโมงค่ะ เพื่อให้เนื้อครีมมาร์กหน้าของเราซึมเข้าไปยังชั้นผิวหนัง เพื่อเป็นการกระตุ้นเซลล์ผิวหนังของเรานะคะให้ได้ความรู้สึกว่ากระชับแล้วก็เต่งตึง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวช่วงนี้สุขออนุญาตพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าช่วงสุดท้ายเรากลับมาดูผลลัพธ์จากการมาร์กหน้าวันนี้จะเป็นอย่างไรนั้นติดตามช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ
วัยรุ่นเข้ามานอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง เอ๊ะเอ๊ะไม่แก๊กกันนอนหน่อยเหรอ ทำไมมันมาคุมาคุคิดว่าเซ็ง
ทตติ้ง Distribute ศูนย์รวมจำหน่ายอุปกรณ์งานรักษาความปลอดภัยสำนักงาน ทุกระบบ ทั้งกล้องวงจรปิด ซี ซี ที วี ระบบกันขโมย เครื่องสแกนบัตรเข้าออก และยังมีจานดาวเทียมทุกชนิด มีตู้สาขาโทรศัพท์ขายด้วย ครบครันด้วยทีมช่างมากฝีมือ บริการรวดเร็ว แข็งแรง ปลอดภัย ราคาประหยัด พิเศษฉลองโปรโมชั่นเปิดร้านใหม่กับสิทธิประโยชน์มากมาย ทั้งลด แลก แจก แถม ติดต่อสอบถามข้อมูลหรือสั่งซื้อสินค้าได้ที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดทตติ้ง Distribute เลขที่ สองสี่หนึ่ง ถนนนนคร ตำบลบางนาค อำเภอเมือง จังหวัดนราธิวาส หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง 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 ถึงสอง
พลังลึกลับ เนรมิตฟังก์ชันอัจฉริยะแพรวพราว ค้นพบอัจฉริยภาพของสมาร์ทโฟนวันนี้ แอล จี Optimus G ครั้งแรกในมือคุณ
ร้อน ทำไมโลกมันร้อนเงี้ย
ลองมองหาเครื่องปรับอากาศดีๆสักเครื่องดีไหม
ที่ร้าน พี เอ็ม ที Air Center จำหน่ายเครื่องปรับอากาศและเครื่องใช้ไฟฟ้ามากมายทุกยี่ห้อ รายใหญ่ที่สุดในจังหวัดนราธิวาส ตั้งอยู่ตรงข้ามโรงเรียนบางนราวิทยา ถนนพิชิตบำรุง และยังเปิดให้บริการร้านใหม่สาขาสอง รับซ่อมบำรุงเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกระบบ ตั้งอยู่บนถนนโคกเคียน อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาส การันตีด้วยทีมช่างมากประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ชีวิต รวดเร็ว ทันใจ บริการหลังการขายต้อง พี เอ็ม ที Air Center สนใจสั่งซื้อสินค้าได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เจ็ด สาม ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปดแปด ศูนย์เจ็ดสาม ห้าหนึ่งหก หนึ่งแปดแปด หรือติดต่อโดยตรงได้ที่ผู้จัดการร้านคุณภูมิพัฒน์ทวนทอง หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์แปดห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เก้าศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปดห้า หนึ่งเก้าหนึ่ง สี่เก้าศูนย์ศูนย์
วัยรุ่นเข้ามานอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนานหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง เอ๊ะเอ๊ะไม่แก๊กกันนานหน่อยเหรอ ทำไมมันหมาคู่หมาคู่คิดว่าเซ็ง
กลับมาสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราจะมาเผยผลลัพธ์จากการมาร์กหน้าเมื่อสักครู่นี้ มาคล้ายๆกับมารีวิวให้ฟัง <laughs> ประมาณนั้นนะคะสำหรับการมาร์กหน้าสูตร กระชับรูขุมขนวันนี้ผลลัพธ์ที่ได้นะคะหนึ่งที่สู่สัมผัสได้ก็คือ ใบหน้าจะ รู้สึกถึงความสดชื่น อาจจะเป็นเพราะว่ามีส่วนผสมของแตงกวาแล้วก็น้ำแข็ง ซึ่งเวลาเราป้ายส่วนผสมเข้าไปที่ใบหน้าเรามันมันรู้สึกได้ทันทีเลยค่ะว่าหน้าเนี่ยได้รับเหมือนกับแบบว่าเราได้เติมเต็มความชุ่มชื่นให้กับหน้า อันนี้สัมผัสได้ตรงๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่ได้ตามมานั้นก็คือ นอกจากจะได้ความชุ่มชื้นแล้วก็ได้ความเต่งตึงค่ะ อืมเนาะอันนี้ก็ชัดเจนเหมือนกัน แล้วก็อย่างสุดท้ายที่สุสัมผัสได้ก็คือผิวหน้าดูใสขึ้นดูสะอาดขึ้น เพราะว่าไม่ว่าจะเราขัดหรือว่าเรามาร์กหน้าเนี่ย สิ่งหนึ่งที่เราจะได้มาควบคู่กันนั่นก็คือการผลัดเซลล์ผิวเก่า หรือแม้กระทั่งสิ่งตกค้างต่างๆ ที่อยู่บนใบหน้าของเราไม่ว่าจะมาจากการแต่งหน้าหรือว่าสารเคมีมลพิษต่างๆ ที่เราไปเผชิญมานะคะ ก็สามารถทำให้หน้าของเราเนี่ยสะอาดขึ้น แล้วก็ดูใสขึ้นค่ะจากการมาร์กหน้าเมื่อสักครู่นี้นะคะเอาล่ะก็ได้ทราบถึงผลลัพธ์ของการมาร์กหน้าสำหรับสูตรมาร์กหน้ากระชับรูขุมขนของวันนี้กันไปแล้ว เทปหน้าค่ะสาวๆแล้วก็หนุ่มๆอย่าพลาดนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาผิวหน้ามัน เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะ เดี๋ยวเทปหน้าค่ะสูตรจะนำสูตรเกี่ยวกับการลดความมันบนใบหน้ามาฝากกัน แต่จะเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีสูตรผสมอะไรบ้างนั้นต้องติดตามชมนะคะ วันนี้เวลาของรายการ Healthy Care by Sunita หมดลงแล้วจริงๆ สุแล้วก็รายการ Healthy Care by Sunita ต้องลาคุณผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่พลาดการติดตามรับชมผ่าน เอ็น ซี ที วี Channel วันนี้ก็สามารถดูรายการย้อนหลังผ่าน Facebook เอ็น ซี ที วี ดอท คอม ได้นะคะ วันนี้ลากันไปแล้วค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
วัยรุ่นเข้ามานอนเซ็งๆไม่คิดจะแก๊กกันนานหน่อยเหรอ ไม่รู้ไม่ชี้ไหนอยู่ในห้อง เอ๊ะไม่แก๊กกันนานหน่อยเหรอ ทำไมมันหมาคู่หมาคู่คิดว่าเซ็ง